ล่าสุดนะครับเฟดทำ QE แบบไม่จำกัดวงเงินฮะดันราคาทองคำดันราคาดาวโจนส์ขึ้นกระฉูดนะครับทองคำจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ
I gotta tell you something I could do.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับในคลิปนี้ผมจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เป็นเรื่องร้อนแรงในวงการการเงินเศรษฐกิจโลกเลยนั่นคือเฟดอัดฉีดวงเงินแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบฮะโอ้โห ก็คือไม่จำกัดวงเงินรับมือเศรษฐกิจถดถอยนะครับซึ่งทำปุ๊บเนี่ยครับก็ตลาดดาวโจนส์ก็ตอบรับนะครับก็เด้งขึ้นสูงประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับซึ่งสูงมากนะครับแต่ไม่ใช่เท่านั้นครับในเรื่องของทองคำเองเนี่ย ก็ถือว่าเด้งสูงมากนะครับเพราะว่าภายในค่ำคืนวันเดียวเนี่ยนะครับ เด้งแต่ประมาณเนี่ยประมาณ 1,400 ไปปลายจนถึง 1,655 ตอนนี้คือย่อมาหน่อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเงินในสกุลของไทยเนี่ยก็จะประมาณ 24,500 บาทในตอนนี้ที่ผมรายงานอยู่ที่ 25 เนี่ยนะครับเอาล่ะสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังโดยตามภาพรวมก่อนนะครับทองคำกับเงินดอลลาร์เนี่ยมันจะปรปักษ์กันครับหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยทองคำโตขึ้นก็หมายว่าดอลลาร์นี้อ่อนค่าลงนะครับแต่ถ้าคุณเดิมพันในทองคำหรือคุณซื้อทองคำเนี่ยก็ว่าคุณอาจจะประกันความเสี่ยงอย่างว่าถ้าวันหนึ่งดอลลาร์มันมีปัญหาดอลลาร์มันล่มดอลลาร์มันเสื่อมค่าเนี่ยคุณก็จะมีการรักษาความเสี่ยงเอาไว้ที่ตัวทองคำได้นะครับซึ่งมีทฤษฎีหนึ่งครับที่พูดโดย คุณไมค์เมลอนนี่นะครับถ้าใครเคยดูไปดูกันได้นะครับก็บอกว่าการเกิดเรื่องของวิกฤตแล้วเรามาถึง hyperinflation เนี่ยมันก็จะมีการเริ่มต้นของมันนะครับในรูปเนี่ยครับที่เขาเขียนว่า you are here เนี่ยนะครับมันเป็นเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วนะครับที่เขาพูดมาตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังอยู่ช่วงก็ดีนะก็ขึ้นแต่ว่าชะลอตัวและขึ้นช้าแล้วนะครับถ้าเรามองว่าตอนนี้เนี่ยอยู่จุดไหนแล้วล่ะผมมองว่าเราก็สู่เริ่มในส่วนของ deflation นะครับหรือช่วงเงินฝืดอาจจะตรงนี้ไม่รู้ว่าจะฝืดถึงนี่หรือยังนะครับมันอยู่แถวๆนี้แหละนะครับแต่คิดว่าน่ายังฝืดไม่สุดนะครับแล้วตามทฤษฎีเขาบอกว่าถ้าหลังจาก สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะขึ้นมานี่คือการเกิด hyperinflation คือเกิดการเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในทฤษฎีที่พูดโดยช่องของไมค์เมลอนนี่นะฮะซึ่งตามรูปตามทฤษฎีดังกล่าวเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับทองคำเนี่ยเคยเอาชนะเงินตราท้องถิ่นมาแล้วในอดีตนะครับนั่นคือในปี 1919 1920 นะครับในช่วงที่เยอรมันเกิด วิกฤตเศรษฐกิจนะครับเกิดสงครามโลกครั้งที่1ครับมันเริ่มจากในปี 1914 ครับที่เยอรมันเนี่ยเข้าสู่สภาวะเรื่องของสงครามนะครับทางรัฐบาลเยอรมันทำการพิมพ์เงินอัดฉีดเงินเข้าระบบนะฮะแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับราคาสินค้าราคาทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรอกนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนในช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในสภาวะที่แบบไม่อยากใช้เงินเข้ายากมากแพงต้องการเก็บเงินไม่จับจ่ายใช้สอยในเรื่องของระบบการเงินก็มีสมการง่ายๆที่ผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังนะครับนั่นคือ M คูณ V นะครับ M ก็คือปริมาณเงินในระบบครับคูณ V คือ velocity ก็คือการหมุนเงินของเงินครับถ้าวันนี้เนี่ย ต่อให้ปริมาณเงินในระบบเยอะนะครับแต่ว่าการหมุนเงินของคนน้อยเงินในระบบก็จะไม่เยอะนะครับอย่างเช่นถ้าคุณมี10บาทนะครับส่งต่อไปคน2คน3คนจาก10บาทก็เป็น20 30 40ที่หมุนอยู่ในระบบเห็นภาพไหมครับดังนั้นเนี่ยครับพอคนไม่ใช้เงินเงินมันไม่หมุนนะครับต่อให้เพิ่มปริมาณเงินในระบบสูงขึ้นเท่าไหร่ราคาหรือว่าต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นครับเงินยังไม่เฟ้อครับถ้าคุณดูในรูปที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับในปี 1914 ครับการพิมพ์เงินเริ่มอัดฉีดเข้ามาในเยอรมันแล้วครับเป็นหน่วยมาร์กนะฮะแต่ว่าครับไอ้ต้นป่าเนี่ยคือราคาของสินค้ามันก็ยังไม่ขึ้นถูกไหมครับมันยังไม่รับรู้ฮะเหมือนภาพวันนี้เนี่ยคนพิมพ์เงินเข้าระบบมหาศาลนะแต่ว่าในตลาดคนเดินถนนเนี่ยเขายังไม่ได้รับรู้แบบเร็วขนาดนั้นมันไม่ได้ real time มันไม่ได้เชื่อมกันมันไม่ได้รู้สึกพร้อมกันว่าเฮ้ยเงินมันเฟ้อแล้วนะมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับมันมีระยะเวลาในการรับรู้ที่แบบ มี gap ของมันนะครับซึ่งหลายคนถามว่าเฮ้ยอัดฉีดแล้วทำไมทองยังไม่เด้งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าราคามันยังไม่เพิ่มเนี่ยใจเย็นๆครับไม่ใช่อะไรครับคือมันไม่ใช่แบบเพิ่มปุ๊บมัน real time sync กัน 5G อะไรก็ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะมันมีเวลาการรับรู้ของมันแต่โดยทฤษฎีอ่ะมันค่อยๆขึ้นนะครับอย่างเช่นในตอนนี้ครับที่คุณเห็นเนี่ยในปี 1918 1919 ครับตอนนี้ราคาสินค้าเริ่มขึ้นและรวมด้วยทองคำด้วยนะครับเพราะอะไรถึงราคาเพิ่มขึ้นครับตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์เรื่องของสงครามเนี่ยเริ่มที่จะดูดีคลี่คลายขึ้นครับผู้คนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกปลอดภัยเริ่มรู้สึก สบายใจโล่งใจรู้สึกอยากจะเอาเงินที่เก็บเอาไว้เนี่ยมาใช้มากขึ้นเห็นภาพไหมครับตอนแรกเก็บเงินถูกไหมการหมุนเงินก็ไม่มีแต่พอทุกคนรู้สึกโล่งใจรู้สึกพร้อมใจพร้อมๆกันเนี่ยเอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยคราวนี้การหมุนเวียนของเงินในระบบเนี่ยมันโตอย่างรวดเร็วครับพอโตปุ๊บทำให้ราคาเนี่ย มันเฟ้อขึ้นครับเพราะอะไรครับปริมาณเงินในระบบก็มีมากอยู่แล้วเห็นไหมฮะประกอบกับการหมุนวนของระบบที่แบบมันยิ่งเพิ่มพูนขึ้นนั่นในรูปเนี่ยราคาเนี่ยสินค้าจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่ อาจจะ เทียบเท่าหรือสูสีกับปริมาณเงินในระบบที่เป็นดัชนีเป็นสัดส่วนนะครับในปี 1919 เนี่ยนะครับทองคำเนี่ยฮะราคาต่อ1ออนซ์นะครับก็คือ100มาร์กนะฮะแต่แค่ปีเดียวครับในปี 1920 ครับราคาทองคำเนี่ย ขึ้นไปครับถึง 1,000 มาร์กต่อทรอยออนซ์เลยครับโต 10 เท่านะฮะ ถ้ามันเวอร์แค่ไหนคุณลองนึกภาพสิครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยครับทองคำอยู่ที่ 20,000 ถูกไหมปีหน้ามันขึ้นไป 200,000 คุณรู้สึกไง เนี่ยรู้สึกเดียวกับชาวเยอรมันในตอนนั้นนะครับในตอนที่ราคาทองคำมันเริ่มขึ้นในปี 1920 แถวๆนี้เนี่ยนะครับมันก็จะอยู่สักพักหนึ่งครับมันยังไม่โตสักพักหนึ่งนะฮะแต่ทางรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้หยุดพิมพ์เงินนะก็ยังพิมพ์เงินเข้าระบบอยู่ต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับพอถึงจุดจุดหนึ่งครับที่คนเกิดอาการหวาดกลัวพร้อมกันครับลองนึกภาพว่าคนตื่นทองแพนิคตื่นทองพร้อมกันคนก็ ไม่เอาแล้วเว้ยทองคำโตขนาดนี้ก็ทุ่มทุกอย่างไปที่ทองคำนะครับตอนนั้นทำให้ราคาเนี่ย หรือว่าราคาทองคำเนี่ยพุ่งเข้าราคาสินค้าเนี่ยพุ่งสูงเลยเห็นไหมครับเกิดความพุ่งสูงกระจุยเลยนะครับตอนนี้ทองคำของ ในรูปแบบของมาร์กเนี่ยครับก็คือสูงไปถึง น่าจะ80ล้านล้านมาร์กมั้งนะครับนั่นก็เป็นวันหนึ่งที่ เงินตราสกุลมาร์กของเยอรมันเนี่ยก็ถือว่าหมดค่าเสื่อมค่าไปได้เลยนะครับจากนี้คุณก็จะเห็นภาพนะครับว่า ไอ้เส้นปะสีเขียวเนี่ยนะครับมันก็คือปริมาณเงินในระบบครับที่เพิ่มขึ้นการพิมพ์เงินตลอดเข้ามาเนี่ยนะครับและเส้นที่เป็นสีส้มๆเนี่ยก็คือราคาทองคำนะฮะซึ่งตอนแรกคุณจะเห็นภาพว่า ราคาทองคำมันไม่ได้รับรู้เร็วขนาดนั้นนะคือต่อให้พิมพ์เงินอ่ะ คนตลาดอ่ะยังไม่รับรู้นะครับแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่ตลาดเนี่ยมันรับรู้พร้อมกันแล้วเกิดความตื่นตระหนกพร้อมๆกันเนี่ยทุกคนจะวิ่งเข้าหาทองคำครับและคุณเห็นว่าทองคำมันก็จะราคาที่แบบโอเวอร์นะคือโอเวอร์ตัวจำนวนของเงินในระบบไปนะครับแล้วพอมันคนเริ่มหายกลัวปุ๊บมันก็จะปรับฐานลงมาเห็นไหมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมาล้อครับกับตัวปริมาณเงินในระบบอยู่ดีอันนี้คือในปี 1914 ถึง 1921 ของเยอรมันที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งหลายคนก็มีคำถามนะครับว่าเฮ้ย อเมริกาเนี่ยเขาก็อัดฉีด QE เงินในระบบ มานานมากแล้วนะมานานแบบเป็น10ปีเหมือนกันนะเฮ้ยทำไมมันแบบไม่เห็นเงินเฟ้อสักทีนะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับการที่อเมริกาเนี่ยอัดฉีดเงินครับเขาอัดฉีดลงไปในตลาดทุนครับก็คือในตลาดที่เราเห็นตราสารต่างๆตลาดพันธบัตร ตลาดพวกหุ้นต่างๆเนี่ยนะครับมันอัดฉีดเข้าในตลาดแบบนั้นมันไม่ได้ลงมาถึงผู้คนเดินถนนเนี่ยทำให้การหมุนเงินเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับในรูปนี้สามารถบอกได้อย่างชัดเจนครับ ไอ้สีม่วงๆนี่คุณเห็นข้างล่างเนี่ยนั่นคือปริมาณเงินในระบบคือ money supply ของ US นะครับก็คือเห็นไหมครับตั้งแต่ปี 2008 เนี่ยครับที่เขาพิมพ์เงินเข้าระบบอย่างมหาศาลตอนทำ QE เนี่ย เงินในระบบเพิ่มขึ้นเยอะมากครับแต่ว่าเงินพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน ท้องถนนครับมันอยู่ในตลาดทุนครับ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ชัดเจนครับก็คือตัวสีฟ้าเนี่ยคือเขาเรียกว่า velocity คืออะไรฮะ การหมุนของเงินนะครับก็คือการหมุนเวียนของเงินจำนวนครั้งที่หมุนเนี่ยมันต่ำลงเห็นไหมตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะ ถึงปี 2008 เนี่ยมันยังสูงดีอยู่นะครับแต่พอพิมพ์เงินเข้าระบบปุ๊บการหมุนของเงินลดลงอย่างฉับพลันอย่างรวดเร็วอ่ะมันก็หมายความว่าอะไรครับสมการก็เป็นจริงครับ M คูณ V ถูกไหมครับปริมาณเงินคือ M คูณ V ถ้าคุณเพิ่ม M เพิ่มได้ไหมได้แต่คุณต้องให้ V คุณลดครับดังนั้นเนี่ยชัดเจนว่าปริมาณเงินมันอยู่กับคนส่วนใหญ่ซึ่งไอ้พวก Big Company ไอ้พวกตลาดพวกนี้มันไม่ได้หมุนเงินเยอะมันไม่เหมือนคน SME ไม่เหมือนประชาชนที่เขาจับจ่ายใช้สอยดังนั้นเนี่ยครับเขาก็เลยเลือกที่จะอัดฉีดเงินเข้าไปสู่ตลาดทุนมากกว่านะครับเพราะว่า มันได้ผลรักษาหนี้ได้จริงและเงินไม่เฟ้อนั่นเองนะครับแต่ความน่ากลัวก็คือว่าถ้าวันนี้เนี่ยครับทางสหรัฐอเมริกาเองหรือว่าทางนานาประเทศเองเนี่ยเริ่มที่จะเฮ้ยต้องช่วยประชาชนต้องอัดฉีดเข้าสู่ภาคประชาชนด้วยเพราะว่าโควิดมันต้องอัดฉีดอยู่แล้วคำถามคือว่าการหมุนของเงินในระบบจะสูงแค่ไหนซึ่งอันนี้ตอบยากนะครับถ้า ให้เยอะไปมันก็จะเกิดการหมุนเงินเยอะและอาจจะเงินเฟ้อได้ในที่เราเห็นในตัวเยอรมันนะครับแต่ถ้าให้น้อยไปอาจจะไม่พอไงผมว่านั่นคือการวัดใจคือต้องให้มันแบบ ไม่มากเกินไปพอดีพอดีครับให้มันโอเคไปต่อได้อันนี้ก็ต้องวัดกึ่นผู้นำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สำหรับบางคนที่ถามเรื่องของราคาทองคำมานะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับว่าอย่างเยอรมันเองที่เกิดขึ้นในปี 1919 1920 เนี่ยนะครับ มันก็ยังไม่ได้รับรู้ทองคำราคายังไม่รับรู้สักทีเดียวเนาะแต่ตอนหลังเนี่ยมันก็ขึ้นครับแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับตอนนั้นแล้วมันมีอะไรที่มันแตกต่างกันเยอะนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของปริมาณเงินในระบบเนี่ย ก็สูงขึ้นถูกไหมฮะสูงขึ้นอย่างมหาศาลครับแต่เราได้ลองย้อนกลับไปในการเกิดวิกฤตก่อนหน้านี้คือปี 2008 เนี่ยมันก็มี รูปแบบที่ค่อนข้างจะคล้ายกันอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะแต่ว่าอาจจะเอาแบบว่ามาเป็นตัวอ้างอิงได้หรือว่าคุณจะมองเห็นภาพได้มากขึ้นได้นะครับในปี 2008 ครับคือแถวๆนี้ฮะเป็นการเกิดวิกฤต Hamburger Crisis นะครับซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยครับคือราคาของทองคำนะครับคุณจะเห็นว่าตอนเกิดวิกฤตไปแล้วเนี่ยทองคำเองยังไม่ได้ขึ้นนะมีการ sideway และยังลงไปด้วยนะครับ ทำไมฮะก็เหมือนกับตอนที่เราคุยกันตอนนี้เนี่ยครับทองคำมันก็ยัง sideway ไม่มันก็ไม่ใช่แบบว่าจะขึ้นซับพวดแต่ว่ามันก็มีการย่อหรือการเหวี่ยงลงอย่างรุนแรงนะยังไม่ถึงเป็นแบบขึ้นชัดเจนนะ แต่ว่าเทรนด์มันขึ้นแหละแต่ว่ามันยังไม่ได้พุ่งพรวดขนาดนั้นนะครับต่อให้อัดฉีด QE ก็เถอะมันมีเวลาในการรับรู้ของมันนะมันไม่ได้ขึ้นทันทีทันใดเหมือนแบบ sync 4G real time ขนาดนั้นนะฮะ นี่ครับประมาณปีหนึ่งครับตั้งแต่ปี Jan ปี 2008 เนี่ยถึง Jan 2009 เนี่ยครับทองคำยังไม่ไปไหนเลยฮะนี่คือช่วงเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ แต่คุณเห็นไหมครับว่าหลังจากปี 2009 เนี่ยครับ ราคาทองคำขึ้นจากจุดต่ำสุดก็ประมาณสัก 900 1,000 นะครับขึ้นไปถึงเกือบ 1,900 ครับก็คือขึ้นมาเกือบ2เท่าตัวกว่าๆด้วยซ้ำนะครับภายใน2ปีกว่าก็ขึ้นไป2เท่าครับอันนี้คือหน้าตาของการเกิดวิกฤตปี 2008 นะครับที่จริงราคาในตลาดทองคำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สะท้อนราคาความเป็นจริงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทองคำจริงๆที่มีอยู่เนี่ยเทียบกับทองคำที่เป็น Gold Future พวก Option พวกอะไรต่างๆที่คุณเทรดกันอยู่ในตลาดทองคำที่เราเห็นเนี่ยนะครับ สัดส่วนจริงๆเนี่ยประมาณ1ต่อ200อะฮะหมายความว่า Gold Future ต่างๆเนี่ยประมาณ200หน่วยแต่ทองจริงๆที่มีเนี่ยคือ1เดียวนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยปริมาณที่มันต่างกันขนาดนี้ราคาที่ Gold Future มันก็ทำให้กดราคาทองคำจริงๆถูกบิดเบือน ราคาทองคำจริงๆด้วยนะครับแต่คุณทราบไหมครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราเอา ทองคำที่เราเทรดกันเนี่ยทุกคนไม่เอาดอลลาร์นะคนแบบว่าไม่ settlement เป็นเงินอ่ะ เอาเจ้าทองจริงๆอ่ะคือไม่มีให้นะครับบอกก่อนไม่มีทองคำที่เพียงพอต่อความต้องการในตลาดฟิวเจอร์นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเห็นภาพนะครับว่าราคาทองคำที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยที่มันอาจจะขึ้นแล้วเนี่ยครับอาจจะไม่สะท้อนกับความต้องการหรือ demand supply ทองคำจริงๆของโลกนะฮะ ซึ่งเราต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยมันจะตอบสนองกับเงินที่มหาศาลในระบบมากแค่ไหนแล้วผู้คนจะตื่นกลัวทองคำหรือว่าจะวิ่งพุ่งเข้าหาทองคำตอนไหนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือเศรษฐกิจฝืดเคืองอย่างนี้แต่คุณรู้ไหมครับว่าธนาคารกลางทั่วโลกเองก็ยังซื้อทองคำที่เป็น physical gold หรือว่าเป็นทองคำแท่งจริงๆเข้าพอร์ตอยู่นะครับธนาคารกลางแล้วก็บางประเทศที่แบบเข้มแข็งเนี่ยก็นำเข้าทองคำเข้าประเทศเช่นเดียวกันโดยที่ไม่หยุดยั้งและเผลอนำเข้าหนักกว่าเดิมด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็อยากให้คุณได้มองเห็นภาพที่บางครั้งอาจจะถูก บดบังอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับให้มองให้ไกลขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในทฤษฎีว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดวิกฤตครั้งนี้นะครับการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันออกได้หลายหน้าครับออกแค่แบบว่า ขาดสภาพคล่องล้มเลยเหมือนปี 2008 ก็ได้หรือว่าอาจฉีดเงินแล้วมันอยู่ได้มันแบบมือมันเบาพอดีเป๊ะอาจฉีดเงินเข้าไปเงินหมุนกลับมาพอดีอาจจะเสียมูลค่าของเงินส่วนหนึ่งแต่ยังไม่พัง ปั๊บปุ๊บอาจจะเป็นไปได้หรือแม้กระทั่งกับการเสียมูลค่าหมดเลย hyperinflation เละเทะเลยมันก็เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยไม่มีใครที่จะรู้ชัด เห็นแจ้งนะครับขนาดนั้นไม่ใช่หมอดูนะครับแต่ว่าก็ลองดูว่าเป็นทฤษฎีให้คุณเห็นแล้วกันเนาะอย่าเชื่อนะครับจงไปศึกษาเพิ่มเติมลองฟังหลายๆเจ้าลองคาดการณ์และลองปกป้องความมั่งคั่งด้วยตัวคุณเองนะครับส่วนเรื่องทองคำเนี่ยนะครับก็ถ้าคุณ ไม่เชื่อทฤษฎีนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ผมก็อยากจะแนะนำเชิญชวนให้คุณได้ซื้อเก็บไว้ 10-20% บ้างเพราะว่าต่อให้ไม่มีทฤษฎีนี้ต่อให้คุณไม่เชื่อทองคำจะขึ้นแต่ในการบริหารจัดการพอร์ตโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับคุณควรมีทองคำในการ hedge หรือประกันความเสี่ยงคุณส่วนหนึ่งของพอร์ตอยู่แล้วซึ่งตัวเลขที่เหมาะสมก็คือ 10-20% แต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มพูนเป็น 30 40 50 ตามที่แบบคุณชอบเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าใครไม่เชื่อก็อยากให้มีไว้ส่วนหนึ่งเพราะนี่เป็นการบริหารเงินที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะอันนี้ผมไม่ได้มาเชียร์ทองคำนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด แชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะมาเล่าถึงเรื่อง Bitcoin นิดนึงนะครับไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าคนพูดถึง ถามถึง Bitcoin กันเยอะว่าตกลงมันยังไงเพราะว่าล่าสุดเนี่ย Bitcoin เองก็ราคาขึ้นด้วยนะครับขึ้นพร้อมทองคำเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบและเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ